สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ มื้อนี้ก็สิจัดเมนูครับ นึ่งปลาแบบบ้านๆ ครับ เป็นปลาที่ตกมาได้ครับ เป็นปลาไนครับ อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เกลือ ซอสครับ แล้วก็เกลือครับ หมักเรียบร้อยแล้วมานึ่งครับ รองด้วยใบมะกรูดกับตะไคร้ครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ นี่ครับ นึ่งปลาแบบบ้านๆ ครับ อาหารอีสานบ้านเฮามาฝากเพื่อนๆ ทุกคนครับ มื้อนี้นึ่งปลาใส่ผักกวางตุ้งครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ ปลากับปลาที่ตกมาได้ละครับ มื้อนี้บ่ได้ไปออกหมายครับ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ว่าสิไปอยู่ครับ เพราะว่าเบิ่งทรงมื้อนี้คือจั่งฝนสิตกก็เลยบ่ไปครับ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าชมผลงานแหน่เด้อครับ เดี๋ยวสิเอาเหยื่อเทวดาไปลงเบิ่งครับ ช่วงหน้าฝนว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลาครับ นี่ครับ นึ่งปลาของเฮาก็สุกแล้วครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ นี่ครับ บอกเลยครับว่าอย่างหอมครับ นี่ครับ เอามานึ่งเคิ่งหนึ่งครับ เพราะว่ามันนึ่งหลายกินบ่เบิดครับ นี่ครับ อย่างหอมเลยครับ เดี๋ยวเอาผักกวางตุ้งใส่ครับ เนื้อปลาเฮาสุกแล้วจั่งเอาผักกวางตุ้งใส่ครับ ถ้าเอาใส่พร้อมกันนี่ผักเฮามันสิเละครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาผักกวางตุ้งใส่เลยครับ นี่ครับ ผักกวางตุ้งกำลังเป็นดอกงามๆ เลยครับ นึ่งปลาใส่ผักกวางตุ้งครับมื้อนี้ครับ ผักมีส่ำนี้แหละครับ นึ่งกินกับแจ่วปลาร้าครับ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วกินกับนึ่งปลาครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ นึ่งปลาครับ นึ่งใส่หวดครับ นึ่งแบบบ้านๆ ของเฮานี่แหละครับ นี่ครับ ผักกวางตุ้งของเฮาก็สุกคือกันครับ เอาแบบพอเขียวๆ ครับ ผักกวางตุ้ง ถ้าเละโพดก็มันบ่คักปานใดครับ เอาแบบพอเขียวๆ เวลาเฮาเคี้ยวมันสิกรอบครับ นี่ครับ ส่ำนี้พอดีเลยครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ถ้วยใส่ชามกันเลยครับ ปลาเฮาก็สุกเรียบร้อย ผักก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ กำลังฮ้อนๆ เลยครับ กินกับข้าวเหนียว บอกเลยครับว่าอย่างแซ่บ กับข้าวบ้านๆ ครับ นี่ครับ ผักกำลังแบบเขียวๆ เลยครับ บ่ต้องให้มันเละปานใดครับ อันนี้เป็นปลาครับ แล่ออกมาครึ่งหนึ่งครับ เอามานึ่งครับ นี่ครับ อย่างหอมเลยครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ นี่ครับ กับข้าวบ้านๆ ครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ จัดเมนูนึ่งปลามาฝากเพื่อนๆ ทุกคนครับ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ ปลาโตใหญ่เวลาเฮานึ่งนี่ก้างบ่ค่อยมีครับ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆ เลยครับ เป็นตากินบ่ครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ เดี๋ยวไปเตรียมแจ่วปลาร้าปลากระดีครับ นี่ครับ แจ่วปลาร้าครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับ จ้ำข้าวเหนียวกินกับนึ่งปลาครับ แจ่วปลาร้าปลากระดีครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ ว่าหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ กับข้าวบ้านๆ ครับ สำหรับกับข้าวมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ กินง่ายๆ ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ แจ่วปลาร้าครับ อันนี้เป็นปลาครับ ปลาไนครับ แล่ออกมาครึ่งหนึ่งครับ ถ้านึ่งเบิดโตก็สิกินบ่เบิดนะครับ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งกำลังเป็นดอกครับ เอาแบบพอสุกๆ เขียวๆ นี่แหละครับ จะได้กินแบบกรอบๆ ครับ โอเคครับ เพื่อนๆ ทุกคนครับ กินข้าวนำกันเด้อ เพื่อนๆ ทุกคนครับ เมนูนึ่งปลาบ้านๆ ครับ สำหรับคลิปนึ่งปลาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ ทุกคนครับ